โดนอีกแล้ว ที่เดิมเลย อือ ไม่รอดดิ โอ้โห นี่ครับหมายใกล้ๆบ้านนะครับผมหมายที่เข้ามาตีประจำนะ แต่วันนี้เขาลอกครับผมลอกไปได้ช่วงตรงนี้เนี่ย น้ำยังตื้น มีขยับนะครับตัวเล็ก เมื่อก่อนเนี่ยมันกัดกระจายนะหมายเนี้ย ตอนที่เขาลอกเมื่อก่อนไอตอนเมื่อก่อนเนี่ยครับ แล้วก็มันลกมาเป็นปีเลย ดูสิวันนี้จะมีตัวกัดไหม ตอนนี้ก็เกือบห้าโมงเย็นนะครับ ทีแรกจะออกมาตั้งนานแล้วฝนมันตกไปฝนมันมา ก็เลยไม่ออกมาครับ รอดูสักพักหนึ่งฝนมันหายไปนะครับผมก็เลยออก ไม่รู้ว่าเขาลอกด้วยเนี่ย น่าโดนนะ เคยมีตัวกัดดีนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้มันจะกัดหรือเปล่านะครับ เพราะน้ำมันนิดเดียวเอง น้ำมันตื้นมาก อย่างน้อยหมายก็ ก็งามครับ แบบนี้ก็ยังพอมีลุ้นหน่อย ตรงนี้มันจะตื้นครับ แต่ทางนู้นน่ะ น่าจะมีน้ำดีกว่าตรงนู้นน้ำเยอะหน่อย ลากเหยื่อมาอย่างก็มีอย่างก็ปลามีอาการเลย แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับผม มันเหมือนเหยื่อมันปีนตามเนี่ยมาแล้ว มันมียุบยับยุบยับอะ แหมน่าตับมาก เป็นอะไรที่น่ากัดจัดเลย น่ากัดมากๆ
โอ้โห กัดไม่โดน
กัดไม่โดนเมื่อกี้ผมตีไปแล้วนะครับตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นเป็นน้ำน้ำตื้นจัดเลยตรงนั้นน่ะ กัดไม่โดนลงหลบวะ ปลามตกใจป่ะ อือ
ความตกใจ
อือ ไม่รอดดิ โอ้ยเต็มปากเลย มาแล้วนึกว่าจะไม่เจอตัวนะครับ ที่ผมตีไปแล้วนะตีตอนลงตีทีแรกนะครับแล้วก็เดินเลาะเข้ามาข้างในนะ แล้วก็ไปตีข้างในมาไม่กัดแล้วก็ไล่ตีออกมาข้างนอกครับ โดนจนได้ นี่อ้วนตับเลย แล้วไม่ได้เอาสวิงไม่ได้เอาอะไรมาเลยครับผมวันนี้ อืมอ้วนปุ๊บ ช่วงเย็นๆนะครับผมกลับหมายใกล้บ้านมากเลยประมาณหนึ่งกิโลเนี่ยขี่ออกมาถึงกิโลหรือเปล่าไม่รู้ครับ กัดแรปเตอร์นะครับผมสีทองนะครับผมน้ำบอล กัดเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้เอ่อไม่ได้ส่งนะครับผมรถคันก็ใส่เลยครับผม วัดปลาติดง่ายอยู่แล้วครับผมของน้ำบอลเหยื่อ แรปเตอร์ ไปกับปลาตัวแรกของเราครับเดี๋ยวตีต่อครับผมยังมีเวลานะครับ <laughs> ลุยกันเลยครับผม เดี๋ยวลุยกันต่อครับเอาใส่ถุงไว้ก่อน <laughs> ไซส์ดีอยู่นะเนี่ย ตีกันต่อนะครับที่เดิมนี่แหละ เหมือนเบรกจะแข็งหน่อยเมื่อกี้นี้ ไม่รู้มันเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับไก่ตัวที่มันกัดผิดทีแรก แต่มันน่าจะเป็นตัวเดียวกันแล้วครับเพราะว่ามันตามออกมากัดข้างนอกนะ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วที่เดิมเลย ตีไปแล้วนะ นี่ครับปลาเก็บมาเมื่อกี้แล้วก็ตีไปอีกไม้เดียวเอง โดนเลยเก็บหมดนะครับผมไซส์นี้ก็เก็บ นึกว่าจะมีนึกว่าตัวเองใส่รองเท้าบูทมาตลอดเลยครับ <laughs> วันนี้มาแบบเพียวๆเลย นี่ <laughs> ไซส์ก็ประมาณนี้ครับเก็บนะครับผมไซส์ปลาเค็มเลย แรปเตอร์สีทองตัวเดิมครับ เมื่อกี้ผมใช้เม่นตีไปนะตีไปแล้วตีไปตั้งหลายไม้นะมันไม่กัดนะครับก็เลยลองมาใช้ใบเคาะดูได้เรื่องเลย โดนนี่ครับมีติดกระเป๋าไว้ไม่ผิดหวัง แรปเตอร์ <laughs> ไปลุยกันต่อครับผม เดี๋ยวมาดูตรงนี้หน่อยครับ แต่วันนี้ไม่ค่อยสวยเลย เป็น เป็นคลองเดียวกับที่ผมตกได้มาสองตัวเมื่อกี้นะครับ มันไหนเขาลอกแต่ช่วงตรงนู้นไว้ข้างหน้านะ มีกัดอยู่ ทีทีทีเองครับแต่ว่าปลามันไซส์เล็กอะ ตัวนิดกัดกัดแล้วก็ปล่อยไอตัวที่มันกัดพอแบบ พอกัดเหยื่ออยู่มันก็กัดเต็มปากเต็มคำนะครับ ไอตัวไหนเล็กๆหน่อยก็แป๊บ กัดแล้วดึงเลยตัวเล็กอะ หน้ามีใหญ่ๆมากเลย ลุยป่าดิ โอ้โหโอ้โห อุ้ย โอ้โห หลุดครับ เป็นโลเลย ตัวดำปัดเลยปลา เป็นโลเลย ใหญ่จริงครับตัวนี้เบ้อเร่อเลย คือปลานะพอผมวัดแล้วมันโดดขึ้นมาครับโดดเห็นทั้งตัวนะแล้วก็มาลงเนี่ยมัน มันหลุดตรงบริเวณเนี้ยเนี่ย มันตื้นแล้วมันก็เกือกลงไปอ่ะ โอ้เสียดายอะ วัดเบรกลั่นเลย ครับผมก็สวัสดีนะนะทุกคนนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมออกมาช่วงเย็นๆนะครับผม ทีแรกตั้งใจจะออกประมาณสัก สามโมงเย็นนะครับ ก็ฝนมันมาก็เลย รอฝนกันครับผมสรุปได้ออกมาก็น่าจะประมาณห้าโมงเย็น <laughs> สรุปไม่ตกนะครับผมมาน่ากลัวแต่ไม่ตกนะครับวันนี้ ก็ เข้ามาหมายหมายเดิมครับแต่วันนี้เขาลอกไปได้หน่อยหนึ่งนะอยู่ข้างหลังผมนู่น ก็ได้มาสองนะครับแล้วก็มีวัดหลุดไป สองนะครับผมไอตัวหลังนี่ใหญ่เลยครับผมเป็นโล ตัวดำปึ๊ดเลยอ้วนด้วย พอวัดแล้วมันโดดโดดขึ้นมานะครับ คือพอมันกัดแล้วมันมุดเลยจะมุดเนี่ยแล้วผมก็เลยงัดขึ้นนะครับผมแล้วมันก็ดิ้นแล้วก็โดดขึ้น สรุปหลุดนะครับ ไม่ได้ตัว เสียดายครับตัวหลังบอกเลยว่าเสียดายนะครับมันใหญ่นะครับผมถ้ามันไม่ใหญ่ก็ไม่เสียดายนะครับ โอเค วันนี้ก็ได้ไปแค่สองนะครับผมส่วนเหยื่อ ก็เม่นยางแคะกับแรปเตอร์นะครับผมวันนี้แต่ว่าวันนี้เม่นยางใช้แล้ว วันนี้ไม่ได้งัดปลาขึ้นมาครับ งัดแต่แรปเตอร์ใช้แรปเตอร์งัดขึ้นมาสองตัว โอเค วันนี้ก็พอแล้วครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะไปที่ไหนแต่ดูแล้วเดี๋ยวต้องมาซ้ำอันนี้ครับ ต้องมา <laughs> มันน่ามันน่าจะมีกัดกว่านี้อีกนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม